สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ ที่น่าติดตามกันนะครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่ง ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับกลุ่ม ราษฎร 63 ได้ถูกควบคุมตัวเอาไว้ 4 คน นั่นก็คือประกอบไปด้วยพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินอานนท์นำพาหรือว่าทนายอานนท์เนี่ยนะครับ ปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือว่าหมอลำแบงค์ อีกคนหนึ่งนั้นคือสมยศพฤกษาเกษมสุข แม้ว่าทนายความนั้นได้ขอยื่น ประกันตัว มา2 ครั้ง2 ครา แต่ว่าท้ายที่สุดศาลก็ยกคำร้องนะครับ อย่างพริชชีวรักษ์ศาลก็มองว่า เป็นการกระทำที่บ่อยครั้ง แล้วก็มีโอกาสที่จะหลบหนีคดี ส่วนอีก3 คนนั้นเนี่ยนะครับก็มีพฤติกรรมเช่นเดียวกันก็คือว่า เมื่อปล่อยตัวออกไปแล้ว ก็ไปทำ ในสิ่งเดิมๆนะครับที่เคยกระทำศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัว ในขณะที่ความเคลื่อนไหวด้านนอกนั้นเนี่ยนะครับก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องวันที่ 19 วันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ก็มีการจัดการชุมนุม คู่ขนานกับการประชุมในสภา แต่ว่าผู้ชุมนุมนั้น ก็ลดน้อยถอยลงไป นะครับ เหลือเพียง 100-200 คนเท่านั้นเอง ในอีกกลุ่มหนึ่ง เนี่ยนะครับก็คือไผ่ดาวดิน ก็เดินมาจากจังหวัดนครราชสีมาเพื่อที่จะมากรุงเทพ ก็เป็นการเล่นคำนะฮะ เดิน 247.5 กิโลเมตร เดินวันละ 15 กิโลก็คำนวณนะครับคุณผู้ชมว่าเมื่อไหร่จะเดินมาถึงกรุงเทพมหานคร ล่าสุดครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านั้นเมื่อคุณบุญเกื้อปุษะเทโว ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลหนึ่ง นะครับ ที่ น่าสนใจอย่างยิ่ง คุณบุญเกื้อโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ว่า โจทย์กันไปทั่วเมืองอายัดบัญชีเพนกวินพบเงินในบัญชีกว่า6 ล้าน แล้วก็ถามต่อเนี่ยนะครับ รับมรดกมาหรือถูกหวยมาจ๊ะ แน่นอนครับ สิ่งที่คุณบุญเกื้อโพสต์เอาไว้ได้รับความสนใจอย่างยิ่งจาก บรรดาคนทั่วไปนะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นเนี่ย กันมากมายหลายพันความคิดเห็น มีการแชร์เรื่องราวดังกล่าวออกไปอีกหลายร้อยแชร์ กดไลค์ นะครับ อีกจำนวนมาก เพราะหลายคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเพนกวินชีวรักษ์นั้นเนี่ยนะครับ มักจะอ้างตัวเองว่าตัวเองนั้นยังเป็นนักศึกษายังเรียนหนังสืออยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับในการประกันตัวเนี่ย ก็ยังมีอาจารย์ไปรับรองว่าเพนกวินนั้นมีความประพฤติอยากจะให้ศาลอนุญาตให้มีการปล่อยตัวเพื่อเพนกวินนั้นได้กลับมาเรียนหนังสือ นะครับ ก่อนหน้านี้ นะครับก็มีการพูดถึงกันว่าการควบคุมตัวเพนกวินเอาไว้ทำให้เพนกวินนั้นขาดโอกาสในการศึกษาเล่าเรียน ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าถ้าเมื่อคุณยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับ มีเงินในบัญชี 6-7 ล้านได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถาม เพนกวินมีอาชีพอะไร นะครับดำเนินกิจการอะไร ทำไมถึงมีเงินเก็บในบัญชี 5-6 ล้านบาท ถ้าไม่ใช่เพราะเพนกวินเนี่ยนะครับ จัดม็อบ นะครับเปิดบัญชีขอรับบริจาคอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นก็เป็นหน้าที่เนี่ยนะครับที่จะต้องมีการตรวจสอบบัญชีของเพนกวิน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรเองที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับว่า เงินเหล่านี้ มาอย่างไรเงินเหล่านี้มาจากไหนและที่สำคัญเพนกวินเสียภาษีถูกต้องหรือไม่ ดูกันต่อนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องติดตามและเกาะติดหลังจากนี้ครับ